สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง Sasiwimon Innoi นะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษดิ์และวันนี้นะคะ โรงเรียนของเราก็มีกิจกรรมกีฬาสีนะคะ โดยแบ่งด้วยกันเป็นสองสีก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า บรรยากาศของแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พี่พลอยค่ะ สีเหลืองนี่มีการเตรียมงานยังไงบ้างคะ
ก็แบ่งกัน ควบคุมดูแลแบ่ง ดูแลสแตนด์ดูแลกีฬา แล้วก็การเงินซื้อของ
โอเค แล้วสแตนสีเหลืองเนี่ย จัดเป็นธีมอะไรคะ
เป็น ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น โอเค ขอบคุณค่ะ พี่พึ่งค่ะสีแดงเนี่ยมีการเตรียมงานยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกเราก็ต้องแบ่งหน้าที่กันก่อนค่ะ แบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลค่ะ อย่างเช่นถ้าคนที่ ถนัดการวาดรูปแล้วก็จะให้การเป็นการแบบออกแบบสแตนแล้วก็ การวาด ภาพบนไม้อัดนะคะ แล้วก็นำไปแปะ นั้นวาดรูปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะธีมที่เราคิดเริ่มแรกนะคะ เป็นธีมคาวบอยค่ะ ตอนนี้ก็ยังใช้ธีมคาวบอยอยู่ อันนี้เราก็ได้ทำธีมแบบว่าพื้นหลังก็จะเขียนคำว่า Cowboy City 2015 ค่ะ ใช้พื้นหลังเป็นสีโทนร้อนก็คือ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศงานนะคะ แล้วก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของพี่สาวของแต่ละสีนะคะโอเค อย่าลืมเอาคลิปไปเปิดในรายการ แล้วก็อย่าลืมเลือกหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ